สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยผมมาพูดถึงจดทะเบียนสมรสใช้เอกสารอะไรบ้าง ต้องมีพยานไหม มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ มา มาเริ่มมาเริ่มกันเลยครับผม เชื่อไหมครับว่าตอนที่ผมไปจดทะเบียนสมรสที่อำเภอเนี่ยหรือว่าสำนักเขตเนี่ย ผมใช้เพียงแค่บัตรประชาชนตัวจริงเท่านั้นเองนะครับผม ถ้าคุณเป็นคนในเน็ตเนี่ยเขาจะให้คุณเตรียมเอกสารค่อนข้างเยอะเลย จริงๆมันก็มันก็ไม่เยอะหรอกอ่ะผมจะเล่าผมผมจะไล่ให้ฟังนะครับ หนึ่ง บัตรประชาชนตัวจริง และแบบสำเนา สอง สำเนาทะเบียนบ้าน สาม ถ้าคุณมีการเปลี่ยนชื่อหรือนามสกุลเนี่ยคุณต้องมีเอกสารในการเปลี่ยนชื่อมาด้วยนะครับ เดิมทีเนี่ยผมเคยเป็นพยานให้เพื่อนหลายคนนะครับผม ต้องบอกว่าเขาก็ขอเพียงแค่ บัตรประชาชนตัวจริงเท่านั้นเองนะครับผม เขาไม่ขอเอกสารอย่างอื่นเลยครับ ถ้าคุณไม่ได้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุล หรือว่าคุณเป็นคนต่างชาตินะผม อ่า พูดถึงพยานต้องมีสองคนนะครับ ผมต้องก็บอกว่า อ่า ตอนที่ผมไปจดทะเบียนสมรสเนี่ย ผมมีพยานเพียงแค่คนเดียว แต่ผมให้เจ้าหน้าที่เป็นพยานให้ผมนะครับผม อ่า อันนี้ผมต้องบอกก่อนว่า แล้วแต่ที่นะครับผม ถ้าหากเจ้าหน้าที่ใจดีเป็นพยานให้คุณได้เขาก็จะเป็น แต่บางที่เขาก็ไม่เป็นให้คุณนะครับผม อันนี้แล้วแต่ดวงเนาะ จริงๆแล้วคุณอาจสามารถ จ้างแก๊ปหรือจ้างวินมอเตอร์ไซค์เป็นพยานให้คุณได้นะ อืม ไม่ต้องบอกใครนะ ผมแค่บอก ผมแค่พูดลอยๆเฉยๆ ไม่ต้องไม่ต้องทำตามหรอก อ่า ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายไม่มีนะครับผม ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ก็สำหรับคนที่อยากจะไปจดทะเบียนสมรส จริงๆ แค่ทะเบียนแค่บัตรประชาชนตัวจริงก็พอแล้ว แต่ถ้าให้กันเหนียวคุณจะเตรียมสำเนาสำเนาทะเบียนบ้านไปด้วยก็ได้ครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ขอบคุณครับ